เลือกฉนวนกันความร้อนผิดชีวิตเปลี่ยนคำพูดนี้ไม่เกินจริงค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังจะมุงหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีทที่บุฉนวนกันความร้อนมาจากโรงงานเลย เพื่อนๆแยกออกไหมคะว่าฉนวนแบบนี้กับฉนวนแบบนี้มันมีชื่อเรียกว่าอะไร และควรเลือกใช้ยังไงมาค่ะฝนเล่าให้ฟังค่ะฉนวนแบบนี้เรียกว่าฉนวน PE ค่ะด้านในเป็นโฟมนะคะแล้วก็หุ้มด้วยฟอยล์บางๆแบบนี้ค่ะความหนาจะประมาณ5มิลลิเมตรนะคะข้อดีก็คือลดความร้อนและลดเสียงดังได้ในระดับหนึ่งค่ะมีราคาถูกแต่มันก็มีข้อเสียนะคะเพื่อนๆเพราะว่าฉนวนจะหลุดล่อนได้ง่ายมากอายุการใช้งานไม่นานเลยค่ะหากใช้ภายนอกนะคะอายุประมาณ 1-3 ปีนี่ก็จะเริ่มเห็นการหลุดล่อนแล้วเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราใช้ภายนอกฉนวน PE แบบนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะไม่งั้นปวดหัวแน่นอนส่วนอันนี้เรียกว่าเมทัลชีทบุฉนวน PU ค่ะความหนาที่นิยมใช้กันก็ตั้งแต่1นิ้วขึ้นไปนะคะข้อดีคือกันร้อนกันเสียงได้ดีกว่าฉนวน PE ค่ะอายุการใช้งานก็นานกว่า PE ด้วยค่ะซึ่งอายุการใช้งานโดยประมาณนะคะก็จะประมาณ10 ปีขึ้นไปอันนี้ก็แล้วแต่เกรดวัสดุที่เราเลือกใช้ค่ะซึ่งก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปถ้าเปรียบเทียบระหว่าง2ตัวนี้นะคะระหว่างฉนวน PE และฉนวน PU ถ้าเน้นการใช้งานให้คุ้มค่าในระยะยาวฝนแนะนำให้เลือกใช้เมทัลชีทติดฉนวน PU มากกว่า PE ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะลองเอาไปใช้กันดูค่ะ